ความเชื่อความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นตำนานอยู่คู่กับผืนแผ่นดินอีสานมาเนิ่นนาน พญานาคานาคี คือโอปปาติกะ ผู้ดูแลพระพุทธศาสนา มีส่วนแห่งเทพที่ทรงอิทธิฤทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองพระพุทธศาสนา เมืองอุดรธานีเป็นดินแดนแห่งหนึ่งที่ได้ชื่อว่านครแห่งนาคานาคี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีจึงขอเปิดก้าวทางเชื่อมแห่งศรัทธานาคานาคี เส้นทางที่หนึ่ง วัดนาคาเทวี อำเภอเมืองอุดรธานี รูปปริศนานาคเทวีนาคินี เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดอุดรธานี ที่นี่ได้พบรูเล็กๆอยู่ด้านหลังอุโบสถเก่า รูนี้ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นรูของพญานาค จึงพากันมาขอโชคขอลาภอยู่เป็นประจำ เส้นทางที่สอง วัดป่าสว่างธรรม อำเภอพิบูลรักษ์ พญานาคจากพลังศรัทธาอันแรงกล้า เป็นวัดที่เกิดจากความศรัทธาของนักร้องหมอลำชื่อดัง อย่างสิริพรอำไพพงศ์ได้ไปสร้างเศียรปู่พญานาคศรีสุโธ พญานาคราช และแม่ย่าศรีปทุมมา นาคราชเทวี วัดแห่งนี้อยู่ห่างจากคำชะโนดประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร เส้นทางที่สาม วัดสามณี อำเภอหนองหาน พญานาคสี่ตระกูล ผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา วัดแห่งนี้รอบโบสถ์ได้สร้างพญานาคสี่ตระกูล ได้แก่ตระกูลสีทอง พญาวิรูปักษ์นาคราช ตระกูลสีดำ พญากันหาโคตมะนาคราช ตระกูลสีรุ้ง พญาปุตตะนาคราช และตระกูลสีเขียว พญาเอราปถนาคราช ล้อมรอบกำแพงโบสถ์ได้อย่างงดงาม เส้นทางที่สี่ วัดโพสีทุ่ง อำเภอทุ่งฝน พญาศรีรัตนนาคา พญานาคเผือกแห่งความโชคดี จุดเด่นของวัดนี้คือหลวงพ่อทองคำ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สร้างด้วยนวโลหะ และได้มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสร้างองค์พญานาค พญาศรีรัตนนาคา เพื่อเป็นพุทธบูชา เส้นทางที่ห้า วัดศรีดาราม อำเภอทุ่งฝน พญาปู่ศรีสุโธนาคราชเก้าเศียร กลางสระน้ำ ว่าด้วยแรงศรัทธาปู่ศรีสุโธ ชาวบ้านได้ร่วมมือกันสร้างพญานาคเลื้อยขึ้นจากหนองน้ำ นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปที่เกาะคำชะโนด ต้องแวะกราบไหว้ขอพรจากพญานาคราช พ่อปู่ศรีสุโธก่อน เพื่อขอพรขอโชคลาภ เส้นทางที่หก เกาะเจ้าแม่นาคี อำเภอบ้านดุง เกาะศักดิ์สิทธิ์แห่งเจ้าแม่นาคี เป็นสถานที่ที่มีความสัมพันธ์กับเกาะคำชะโนด เนื่องจากมีตำนานที่เล่าขานต่อกันมาช้านาน เกี่ยวกับนาคีน้อย หรือเจ้าแม่นาคี หลานสาวเพียงองค์เดียวของเจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมา หลายคนได้โชคลาภก้อนใหญ่จากที่นี่ เส้นทางที่เจ็ด วนอุทยานอ้อมฤดี อำเภอบ้านดุง ป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งพญานาคราชคำชะโนดสอง เป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาและเชื่อกันว่าเป็นวังพญานาคราช มีศาลเจ้าปู่องค์ดำ ซึ่งได้กล่าวขานต่อกันมาว่า เจ้าปู่องค์ดำเป็นแม่ทัพรักษานคร ท่านจะคอยคุ้มครองทรัพย์สมบัติทั้งมวลของเมืองเขตที่ประทับของพญาศรีสุโธ มิให้ผู้ใดก้าวล้ำหรือล่วงเกินในทรัพย์สิน เส้นทางที่แปด คำชะโนด วังนาคิน อำเภอบ้านดุง เกาะกลางน้ำ ตำนานลี้ลับหีจ้างหนัง ที่ประทับพญาศรีสุโธนาคราช และแม่ย่าศรีปทุมมานาคินี เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยการเล่าขานตำนานอันลี้ลับ ชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของพญานาค และเป็นทางเชื่อมต่อไปยังเมืองบาดาล มีการปกครองรักษาโดยพญานาคราชปู่ศรีสุโธ และองค์แม่ศรีปทุมมานาคราชเทวี เส้นทางที่เก้า วัดภูตะเภาทอง อำเภอหนองบัวซอ มหัศจรรย์หินเรือสำเภาพันปี องค์พญามุจรินนาคราช พื้นที่ส่วนมากเป็นลานหิน รูปร่างแปลกตา คล้ายเรือสำเภา ซึ่งนักวิชาการสันนิษฐานว่าเดิมเป็นทะเล ต่อมาเกิดการยกตัวขึ้นเป็นลานหินและพื้นดิน วัดแห่งนี้ยังมีจุดเด่นที่ความศักดิ์สิทธิ์ คือพญานาคราชสีทอง ซึ่งหลวงพ่อได้สร้างขึ้นตามนิมิต เก้าทางเชื่อมแห่งศรัทธานาคานาคี จังหวัดอุดรธานี คือเส้นทางแห่งความเชื่อ ความศรัทธาที่ไหลรวมมาบรรจบกันอย่างน่าอัศจรรย์ โดยบารมีแรงกล้าขององค์พญานาค อุดรธานีจึงเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์ มีตำนานเรื่องเล่าอันเหลือเชื่ออยู่มากมาย วิถีชีวิตของผู้คนผูกพันกับการบูชาพญานาคมาเนิ่นนาน จึงแสดงให้เห็นถึงความนอบน้อมต่อธรรมชาติ ใช้ความหมายทางวัฒนธรรม สร้างความเข้มแข็งทั้งทางจิตใจและสังคม นำมาสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยทุนทางวัฒนธรรม ดินแดนทั้งเก้าแห่งนี้ล้วนเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีญาณบารมีแห่งองค์นาคานาคี คอยปกปักรักษา ควรค่าแก่การเยี่ยมชมและสักการะขอพร